พี่น้องเราเนี่ยได้ประกอบอาชีพจากระบบนิเวศป่าชายเลน เพราะป่าชายเลนเป็นที่อนุบาลสัตว์เล็กน้อย และก็นอกจากสัตว์เล็กน้อยแล้วเนี่ยอื่นๆ อย่างเช่นหอยต่างๆเนี่ยแล้วก็เราก็ยังมีลิงแสมอะไรที่อยู่ร่วมกันได้ในระบบนิเวศป่าชายเลน ซึ่งเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากครับผม
ซานอยู่กับพี่ปรีชาค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของลัดโนดแห่งนี้ ซึ่งมีการท่องเที่ยวชุมชนด้วย
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ โดยภาพรวมบริบทเป็นชุมชนที่อยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน กิจกรรมหลักๆของเราก็คือประมงพื้นบ้าน แต่ทีนี้ประมงพื้นบ้านเนี่ยเราก็จะมีเรือเล็กๆเรือพีชเนี่ยครับเพราะเราอยู่ในนิเวศป่าชายเลนลำคลอง ก็จะมีกิจกรรมของชุมชนก็คือการหาปูดำโดยการใช้ลอบตกปูดำหรือว่าปูม้าตามช่วงฤดูกาลของแต่ละวันในการประกอบอาชีพ
ค่ะ เห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าชายเลนนอกจากการคลื่นสึนามิหรือปกป้องมรสุมต่างๆแล้วนะคะ
ครับผม
ความสำคัญของป่าชายเลนยังเป็นที่อนุบาลสัตว์ทะเลอีกด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหที่นี่ป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
สมบูรณ์มากครับ
สวยมากเลย
อ่า
เราอยากไปสัมผัสกับธรรมชาติ
นี่เป็นการเพาะเลี้ยงอย่างเช่นกล่องดำๆอย่างนี้เขาเลี้ยงปูดำเนี่ยที่เราตกเมื่อกี้เนี่ยครับผมเพราะว่าสิบห้าวันเขาจะลอกคราบพอลอกคราบก็จะเป็นปูนิ่มจะขายส่งออกต่างประเทศนะครับผมราคาก็จะสูงขึ้นอีกประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ทำเคยเหรอคะ
ทำเคย
เราจะมาขึ้นแพที่ศูนย์เรียนรู้ลอยน้ำนะคะ เป็นอาหารในชุมชนค่ะ ที่ส่วนหนึ่งเราหามาได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทางชุมชนเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ อยากให้พี่ธนาแนะนำหน่อยค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ปูดำนะครับไฮไลท์วันนี้เราก็ทำกิจกรรมปูดำด้วยตกปูดำนะครับนี้เป็นหอยแมลงภู่ เมนูถัดไปนะครับอันนี้ปลากระพงขาวนึ่งซีอิ๊วนะครับผมแกงเหลืองวันนี้แกงเหลืองหน่อไม้ปลากระพงแดงนะครับผมตรงนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่นะครับเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับผม ปลาทรายทอดขมิ้น signature ตัวนี้นะครับผมใบโกงกางกุ้งทอดกรอบนะครับผมอันนี้นะครับ
การปลูกต้นโกงกางค่ะ เพราะเขามีความสำคัญกับระบบนิเวศอย่างมากเลย เพราะว่าพี่ปีชาบอกว่าตอนช่วงที่สึนามิก็ได้ป่าโกงกางนี่แหละ ที่ช่วยเป็นกำแพงกันคลื่นให้กับชาวบ้าน เสร็จสิ้นแล้วค่ะกับการท่องเที่ยวชุมชนในครั้งนี้นะคะ ที่คลองลัดโนดค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะเรามาเที่ยวแบบวิถีชุมชนแห่งนี้ เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของประมงพื้นบ้าน รวมไปถึงได้รับประทานอาหารสดๆปูที่เราไปหามาเองนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยเป็นพิเศษค่ะ และที่สำคัญค่ะที่นี่ยังเป็นชุมชนที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวไปปลูกต้นโกงกางเพื่อดูแลป่าชายเลนแห่งนี้นะคะ